สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร 10 หน่วยบนนะครับตัวเดียวนะ สูตร 10 หน่วยบนตัวเดียวเทียบชนกัน3สูตรนะครับ อันนี้สูตรที่ 1 เฉพาะ 10 หน่วยบนนะครับสูตรที่ 1เด่นตัวเดียวสูตรที่ 2 10 หน่วยบนตัวเดียวอันนี้สูตรที่ 3 10 หน่วยบนตัวเดียว นะครับมาที่3สูตรนี้จะมาที่ 10 หน่วยบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะฮะถ้ามาหลักร้อยก็ถือว่าแถมงวดไหนที่มาหลักร้อยนะครับ เป็นสูตร 10 หน่วยบนเทียบชนกัน3สูตรในคลิปนี้นะครับ ใครที่นะครับชอบคิดชอบคำนวณนะครับมีสูตรแจก ช่วงท้ายๆให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะฮะใครชอบก็ แคปสูตรไปได้เลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube ของผมด้วยกันแล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันแล้วกันเด้อสมาชิกเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ไม่อนุญาตให้มาดูคลิปผมไป ลง เพื่อ สร้างรายได้เป็นของตัวเองนะครับ ไม่อนุญาตนะครับประเภทเพจที่ชอบมาดูคลิปไปลงแล้วไปลงในเพจของตัวเองแล้วก็ไปสร้างรายได้นะครับไม่เอาฮะนะครับ สูตรนี้เป็นลิขสิทธิ์คิดค้นโดยช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณเท่านั้นนะฮะถ้าไปอยู่ตามเพจอื่นแสดงว่าเพจมาดูดเอาคลิปของผมไปช่วยรายงานเพจ ด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะ ก็มาฟังคำเตือนก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับคำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัย ครับเอามาดูสูตรที่1กันก่อนครับ <coughs> สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ครับสูตรที่1ฮะ10ตัวบนตัวเดียวได้เลข2สูตรที่2ได้เลข1สูตรที่3ได้เลข2ฮะ พอออก8 1 2อ่ะวันนี้สูตรที่1ครับมาที่หลักหน่วยบน สูตรที่2เลข1มาที่หลัก10บนสูตรที่3เลข2มาที่หลักหน่วยบนนะครับก็ มาที่10หน่วยบน นะครับถูกเป็นงวดที่1ครับ10หน่วยบนเท่านั้นนะสมาชิกนะ10หน่วยบนครับ มาต่อกันงวดที่2ฮะ งวดที่2สูตร10หน่วยบนสูตรที่1ได้เลข0ฮะ สูตรที่2ได้เลข2สูตรที่3ได้เลข2นะครับ ผลออก202นะครับงวดนี้มาครบ3ตัวเลย นะครับแต่ก็เอาเฉพาะ10หน่วยบนนะครับสูตรที่1เลข0ฮะมาที่หลัก10บน สูตรที่2กับสูตรที่3ได้เลข2ฮะมาที่ หลักหน่วยบนนะครับก็มาครบที่10หน่วยบนถูกเป็นงวดที่2ที่10หน่วยบน ครับ เอามาต่อกันงวดที่3ฮะ งวดที่3สูตรที่1ครับได้เลข4ฮะที่10หน่วยบนสูตรที่2ได้เลข6สูตรที่3ได้เลข4นะครับ พอดอก446มาครบที่3ตัวบนอีกฮะแต่ก็เอาเฉพาะ10หน่วยบนสูตรที่1เลข4มาที่หลัก10บนสูตรที่2เลข6ครับ มาที่หลักหน่วยบนสูตรที่3เลข4มาที่หลัก10บนนะครับก็มาครบ10หน่วยบนครับ ถูกเป็นงวดที่3เอามาต่อกันงวดที่4ฮะงวดที่4สูตรที่1 10หน่วยบนได้เลข1ฮะสูตรที่2ได้เลข5สูตรที่3ได้เลข1ฮะผลออก951นะครับสูตรที่1ฮะ เลข1นะครับมาที่หลักหน่วยบนสูตรที่2เลข5มาที่หลัก10บนนะสูตรที่3เลข1มาที่หลักหน่วยบน ครับ ก็มาครบที่ ครับ10หน่วยบน มาต่อกันงวดที่5ฮะ งวดที่5สูตร10หน่วยบนสูตรที่1นะครับได้เลข0ฮะ สูตรที่2ได้เลข9สูตรที่3ได้เลข0นะครับผลออก990งวดนี้มาครบ ที่3ตัวบนเลยแต่ก็เอาเฉพาะ10หน่วยบน สูตรที่1ได้เลข0มาที่หลักหน่วยบนสูตรที่2เลข9มาที่หลัก10บนสูตรที่3เลข0มาที่หลักหน่วยบนนะก็มาที่10หน่วยบน นะครับ ถูกเป็นงวดที่5ก็ แจ้งสมาชิกฮะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากทักทายด้วยฮะทั้ง สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาสูตรนี้นะครับผมนำมาเทียบชนให้ลงให้เป็นงวดแรกเป็นสูตร10หน่วยบนเทียบชนกัน3สูตรนะสมาชิกนะ เทียบชนกัน3สูตรนะใครชอบก็ค่อยจัดไปนะครับใครไม่ชอบมองผ่านได้เลยนะครับ พูดง่ายๆก็สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนั่นเองนะใครชอบก็พิจารณาเอางวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข7 5สูตรที่1สูตรที่2เลข9สูตรที่3ก็ได้เลข9นะครับ บนออก097นะครับอ่ะสูตรที่1เลข7สูตรที่2เลข9สูตรที่3ก็เลข9ชนที่เลข9 2สูตรสูตรที่1หาเลข7มาที่หลัก <coughs> หน่วยบน สูตรที่2เลข9มาที่หลัก10บนสูตรที่3เลข9มาที่หลัก10บนนะครับ ก็เข้าที่นะครับ10หน่วยบนถูกฮะ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงฮะ ผมก็ไม่ค่อยสบายด้วยช่วงนี้นะครับ ก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อสมาชิกเด้อหนาวๆร้อนๆยังไงก็ไม่รู้ ครับ เอามาต่อมาคิดคำนวณสูตรฮะสูตรที่1 10หน่วยบนตัวเดียวสูตรที่2 10หน่วยบนตัวเดียวสูตรที่3 10หน่วยบนตัวเดียวมาดูสูตรที่1ครับวิธีทำนำหลักหมื่น1ครั้ง ครับมาบวกหลักร้อยบน3ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก100 3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก5คงที่ เอาบวกกันดู50ลงท้ายเลข5 5บวก0ก็ได้5 5บวก0ก็ได้5 5บวก6นะลงท้ายเลข1 1บวก0 1บวก0ก็ได้1 1บวก5คงที่ลงท้ายเลข6ฮะสูตรที่1ได้เลข6ฮะ ที่10หน่วยบนตัวเดียวนะครับ เอามาต่อกันกับสูตรที่2ฮะ10หน่วยบนตัวเดียวเหมือนกันนะ วิธีทำนำหลักแสน1ครั้งครับมาบวกร้อยบน1ครั้งบวก10บน1ครั้ง ครับบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก3คงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะ2บวก0ลงท้ายเลข2 2บวก9นะครับก็ลงท้ายด้วยเลข1นะครับ1บวก0ก็ได้1 1บวก0ก็ได้1 1บวก2นะ1บวก2ท้ายเลข3 3บวก3คงที่ นะครับลงท้ายเลข6อ่ะสูตรที่2ก็ได้เลข6ฮะชนกันที่เลข6และที่10หน่วยบนนะครับ2สูตรเอามาดูสูตรที่3ฮะสูตรที่3วิธีทำฮะนำหลักหมื่น1ครั้งบวกหลักพัน1ครั้ง บวกหน่วยล่าง1ครั้งนะครับบวก10 3บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งบวก100 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง นะครับบวกกันได้เท่าไหร่บวก8คงที่ เอาบวกกันดูฮะ5บวก1ลงท้ายเลข6 6บวก1นะลงท้ายเลข7 7บวก6ลงท้ายเลข3 3บวก2นะลงท้ายเลข5 5บวก8ลงท้ายเลข3 3บวก8คงที่นะ3บวก8คงที่ลงท้ายเลข1ฮะสูตรสุดท้ายไม่ชนเพื่อนฮะได้เลข1ฮะ จับฮะ ชุดเดียวเลยนะ6 6 1 1 6ฮะถ้าเป็นแบบนี้นะ ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ คิดคำนวณตามสูตรเอาใครชอบคิดชอบคำนวณแคบสูตรไว้ฮะเพื่อสูตรจะมาก็สามารถนำไปต่อยอดเองได้นะครับ เรียบร้อยนะครับสมาชิกหน้าสูตรที่1นะปากกาสีดำ ได้เลข6ฮะกับสูตรที่3ปากกาสีดำเหมือนกันได้เลข1นะครับสูตรที่2ปากกาสีน้ำเงินได้เลข6นะครับ ชนกันที่เลข6 2สูตรไม่ชนก็คือเลข1สูตรสุดท้ายสูตรที่3นะครับ ลงจริงให้งวดแรกครับงวดประจำวันที่ 16/12/66 รอลุ้นกันปากกาหมด เขียนไปเขียนมาหมด นะ ตามนี้เลยนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับ ใครชอบจัดไปใครไม่ชอบมองผ่านเน้นไปที่เลข6ก็แล้วกันตัวชนนะครับ <coughs> ตามนี้เลยพรุ่งนี้เจอกันใหม่ฮะสมาชิกนะขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ